สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีข่าวมาฝากแฟนๆ ที่ตั้งตารอซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องเซเว่น ถานซงอินกำลังจะมีเฮ หลังจากที่ปีนี้ปล่อยซีรีส์ลัดฟ้าหาหัวใจ หรือ Flight to You ให้ชมกันแบบฟินๆ จบไปแล้ว น้องฐานกำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่ให้เราชมกันอีก ในซีรีส์โรแมนติกดราม่าเรื่อง Road Home หรือชื่อจีนว่ากุยลู่ ในช่วงแรกมีข่าวลือว่าคู่พระนางของเรื่องจะเป็นถานซงอินกับเหลินเจียหลุน แต่สุดท้ายก็มาลงตัวที่จิ่งปัวหลัน ที่มาประกบคู่กับสาวน้อยตาโตแก้มป่อง ถานซงอินเป็นเรื่องแรก ซึ่งแอดมินได้ข่าวว่าจะออนแอร์ที่จีนวันที่ 13 มีนาคมนี้จำนวน 30 ตอน ในช่องไอฉีอี้ แมงโก้ และหูหนานทีวี Road Home ดัดแปลงจากนิยายของโม่เป่าเฟยเป่า เจ้าของผลงานเขียน นายเย็นชากับยายปลาหมึก และทุกชาติภพกระดูกงดงาม เป็นเรื่องราวการกลับมาพบกันอีกครั้งของนักลงทุนสาว กุยเสี่ยว รับบทโดยถานซงอิน และเจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษ ลู่เหยียนเฉิน รับบทโดยจิ่งปัวหลัน ซึ่งทั้งคู่เป็นรักแรกของกันและกันในวัยเรียน แต่เมื่อลู่เหยียนเฉินต้องเดินทางไปเรียนที่โรงเรียนตำรวจ และครอบครัวของกุยเสี่ยวประสบปัญหาทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต้องจบลงกระทันหัน การกลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากเวลาผ่านไปเกือบ10 ปี กับประโยคที่ว่าแม้กลายเป็นผงธุลี ฉันก็จำเธอได้ทำให้ทั้งคู่เข้าใจได้ว่า หัวใจของเขาและเธอต่างก็ไม่เคยลืมกัน เมื่อทั้งสองได้ใกล้ชิดกันอีกครั้ง ความปรารถนาที่มีต่อกันจึงไม่อาจระงับไว้ได้ แต่ว่าพ่อแม่ของหลู่เหยียนเฉินได้มั่นหมายลูกชายเอาไว้กับคนอื่นแล้ว จึงทำให้กุยเสี่ยวต้องถอยห่าง ในส่วนการถ่ายทำเกือบทั้งเรื่อง เราจะได้เห็นฉากสีขาวโพลนของหิมะ เพราะเปิดกล้องกันในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2022 ภายใต้ภูเขาหิมะ และบรรยากาศแสนโรแมนติกที่ซินเจียง ด้วยอากาศที่หนาวติดลบถึง 26 องศา ใช้เวลาถ่ายทำทั้งหมด 6 เดือน นอกจากความฟินของคู่พระนางแล้ว เรายังจะได้ชมฉากสวยๆ จากซีรีส์เรื่องนี้อีกด้วยค่ะ หากมีข่าวคราวซีรีส์ดี ดาราเด็ด แอดมินจะติดตาม และนำมาเสนอให้แฟนๆ ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงจีนกันอีกในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ